สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับว่าด้วยเรื่องไอ้ขี้โม้อย่างสมเด็จฮุนเซนนะครับ <laughs> ไอ้ตัวซวยประจำประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรนะครับเพื่อนๆที่วันนี้หมดมุกจะเล่นนะครับถึงต้องมาโกหกคำโตรอวันที่ 20 เพื่อจะอะไรครับเพื่อนปราบปรามนะครับบรรดาแก๊งคอเซ็นเตอร์มิจฉาชีพหรือทุนเทาต่างๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แก๊งคอเซ็นเตอร์มิจฉาชีพหรือทุนเทาต่างๆที่อ้างว่ามีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐในประเทศไทยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทคุณจะเสียนะครับส่วนตัวนะครับไม่เชื่อคำพูดของสมเด็จฮุนเซนหรือไอ้ฮุนซวยนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอาไอ้นี่มันขี้โม้นะครับเพื่อนๆแล้วทำไมนะครับแอดมินถึงบอกว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับมันเป็นตัวซวยครับเพื่อนๆคุณก็ดูสิครับในอดีตตั้งแต่มันเริ่มมีชื่อมีเสียงในเขมรแดงนะครับเขมรก็กลายเป็นแตกไป3ฝ่ายนะครับและที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อนๆบ้านแตกสลายขาดนะครับ <laughs> จนถึงขั้นต้องให้กองกำลังต่างชาติอย่างเวียดนามเข้ามานะครับในการจัดการเคลียร์ปัญหาภายในของเขมรนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนเสียอธิปไตยให้กับเวียดนามไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับยุคที่ ฮุนซวยยังไม่มีอำนาจหรือไม่มีชื่อเสียงเนี่ยเขมรนี่เจริญมากในภูมิภาคนี้ไม่เป็นรองใครนะครับกินดีอยู่ดีนะครับเพื่อนโอ้เศรษฐกิจดีมากมหาศาลแต่นะครับหลังจากมีชื่อสมเด็จฮุนเซนหรือในอดีตมันชื่ออะไรก็ช่างหัวมันนะครับทุกวันนี้แอดมินเรียกฮุนซวยเนี่ยนะครับมันก็เกิดปัญหานะครับเพื่อนยกตัวอย่างมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ชาวเขมรยากจนอดอยากนะครับโหต้องนั่งเป็นขอทงขอทานนะครับในประเทศตัวเองยังไม่พอต้องข้ามฝั่งมาขอทานต่างประเทศอย่างประเทศไทย <laughs> โอ้ยงามไส้และภายใต้อำนาจของฮุนซวยเนี่ยนะครับเพื่อนๆเขมรเป็นยังไงครับเป็นประเทศผู้ร้องขอนะครับก็เหมือนประเทศขอทานขอความช่วยเหลือขอเงินบริจาคขอเงินสนับสนุนนะครับในกิจการนั้นกิจการนี้อยู่เรื่อยๆอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวนั่นแหละครับ <laughs> ประเทศไทยนี่ให้ไปตั้งเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆแต่ไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรนะครับและสุดท้ายก็มาเนรคุณเรานะครับเพื่อนๆจากในอดีตที่ประเทศเคยเจริญรุ่งเรืองนะครับมีการพัฒนาทุกวันนี้ภายใต้อำนาจของฮุนซวยเป็นยังไงครับกลายเป็นประเทศที่น่ากลัวที่สุดในโลกนะครับมีแก๊งอาชญากรข้ามชาติสแกมเมอร์นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพต่างๆรวมไปถึงบ่อนคาสิโนนะครับ <laughs> โอ้โหเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆไอ้นี่ตัวซวยไหมล่ะครับเพื่อนทำประเทศนี้แทบจะล้มละลายแทบจะพินาศนะครับเพื่อนๆแถมยังมีหน้ามาออกแคมเปญนะครับแหมเขมรเมืองยิ้ม <laughs> หรือเขมรเมืองน่าท่องเที่ยวตายเลยนะครับใครเขาจะกล้าไปเที่ยวกับประเทศที่มีพฤติกรรมระยำตำบอนแบบนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวบางคนบอกแอดมึนแหมมึงใส่ร้ายสมเด็จฮุนเซนท่านเกินไปตอนนี้นะครับคนไทยเนี่ยรอนะครับฮุนซวยเนี่ยมันแฉหรือมันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับก็ไอ้นี่มันขี้โม้นะครับเพื่อนเหมือนเพื่อนมันเลยครับนชเอ็นเปื่อยครับเพื่อนไอ้นั่นก็ชอบเคลมผลงานของคนอื่นอ้างว่าเป็นผลงานของตัวเองนะครับบริหารประเทศมานี่เกือบ20 ปีนะครับเพื่อนอุ้ยเป็นรัฐบาลมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเพื่อนๆตัวเองไม่ได้เป็นก็ให้เครือญาติเป็นให้ลูกน้องเป็นแล้วเป็นยังไงครับประเทศชาติย่ำต๊อกอยู่กับที่นี่ได้ไม่ได้ทหารนะครับเขาเข้ามาขัดตาทัพ 8-9 ปีเผลอๆประเทศไทยอาจจะล้าหลังหรืออาจจะเป็นสแกมเมอร์ของโลกไปแล้วนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าคุณก็ดูอย่างล่าสุดที่ลูกสาวมันเป็นผู้นำประเทศดิครับมันเทกระจาดแจกสัญชาติให้ต่างด้าวไปอุ้ยน่าจะเกือบล้านคนแล้วนะครับไอ้ที่อ้างว่ากลุ่มชนชาติพันธุ์ใครกล้าพิสูจน์ใครกล้ายืนยันครับว่าคนเหล่านี้คือกลุ่มชนชาติพันธุ์จริงเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเวลาประกาศแจกสัญชาติมีแต่คอมเมนต์เขมรพม่าลาวทั้งนั้นเลยเวียดนาม <laughs> โอ้ยงามไส้เผลอๆนะครับถ้าหากไม่ตรวจสอบให้ดีๆอาจจะมีคนสองสัญชาติที่มันเรียนรู้ภาษาไทยจากนโยบายเรียนฟรีนะครับของบรรดานักการเมืองทั้งหลายครับเพื่อนๆการเรียนรู้ภาษาไทยไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือผู้ที่เอาภาษาไทยไปใช้เนี่ยกลับกลายเป็นกลุ่มก้อนแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์และก็มิจฉาชีพต่างๆคุณจะสังเกตได้เลยนะครับเวลาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาโทรศัพท์เรามันต้องมีสักหนึ่งครั้งครับที่ไอ้พวกพูดไม่ช้านะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้และที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อนๆนโยบายเรียนจบปริญญาตรีร้องขอสัญชาติได้ทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆไอ้กลุ่มทุนจีนเทาเนี่ยมันส่งลูกส่งหลานเข้ามาเรียนในบ้านเราเมืองเรามันเคยมีการคัดกรองตรวจสอบคนเหล่านี้หรือไม่เราจะเริ่มเห็นชาวจีนโพ้นทะเลผู้อพยพขึ้นลูกใหม่เข้ามาเกรงราคาอสังหาริมทรัพย์มาครอบครองในสถานะเปรียบดังกับประหนึ่งว่าคนเหล่านี้เป็นคนไทยหรืออาจจะเป็นคนถือสองสัญชาติก็ได้ก็เพราะนโยบายของไอ้บรรดานักการเมืองนะครับทั้งหลายนะครับเพื่อนโดยเฉพาะลูกน้องของนชเอ็นเปื่อยที่มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองแล้วก็ไปแอบแฝงอยู่ในพรรคการเมืองพรรคนั้นพรรคการเมืองนี้ที่เป็นแกนนำในการบริหารประเทศหรือแม้กระทั่งฝ่ายค้านนะครับที่มันก็ไม่ได้ค้านจริงเหมือนเป็นฝ่ายค้านที่ใช้ทฤษฎีสมคบคิดนะครับสนับสนุนพวกเดียวกันทั้งส้มทั้งแดงครับเพื่อนๆตายเลยนะครับจะไม่ให้แอดมึนเรียกไอ้ขี้โม้ได้ยังไงครับไอ้นั่นก็ขี้โม้แถมเป็นตัวซวยไอ้นี่ก็ขี้โม้แถมเป็นตัวซวยนะครับที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อนเอาลูกสาวที่เป็นตัวซวยนะครับเพื่อนโอ้มาบริหารประเทศสุดท้ายพรรคการเมืองแทบแตก <laughs> เพราะอะไรก็ลูกสาวมันมัวแต่ขี้โม้นะครับเพื่อนแหมไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถมัวแต่โม้อยู่ได้ถ้าไม่ได้แท็บเล็ตช่วยเหลือเผลอๆนะครับเพื่อนง่อยเปี้ยเสียขาไปแล้ว <laughs> โอ้ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้ส่วนตัวจึงไม่เชื่อเลยนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยจะสามารถปราบปรามแก๊งคอเซ็นเตอร์หรืออาชญากรต่างๆนะครับที่อยู่ในเขมรและก็มีสายสัมพันธ์หรือมีการให้ทรงให้ส่วยเรียกรับผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่รัฐของไทยและก็กลุ่มนักการเมืองหรือกลุ่มนายทุนที่สนับสนุนพรรคการเมืองในประเทศไทยครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ไอแหล่งสแกมเมอร์หรือบ่อนหรือคอเซ็นเตอร์มันคือรายได้หลักของฮุนเซนนะครับเพื่อน <laughs> ที่สนับสนุนพรรคการเมืองในเขมรเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวเนี่ยอยากเป่าประกาศให้คนไทยทุกคนนะครับทำคลิปมาด่าฮุนเซนว่าเป็นไอ้ขี้โม้ครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาท่านแน่จริงเก่งจริงไม่ต้องรอวันที่20ปราบปรามมันตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับเพื่อนประชาชนเนี่ยจะได้ออกมายอมรับว่าคุณเนี่ยมีความสามารถและก็ไม่มีเอี่ยวมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับนักการเมืองในฝั่งประเทศไทยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้มันไม่กล้าทำหรอกนะครับไอ้นี่ขี้โม้ไปวันๆเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาอำนาจและฐานเสียงของตัวเองเพื่อผลักดันลูกชายให้ขึ้นมามีอำนาจเพราะอะไรเพราะทุกวันนี้แสดงว่านะครับฮุนเซนเนี่ยไม่มีมือไม่มีตีนแล้วทุกอย่างต้องทำเองโพสต์คลิปเองนะครับหรือแม้กระทั่งวิพากษ์วิจารณ์เองถึงจะมีประชาชนออกมาสนับสนุนออกมาเชียร์นะครับเพื่อนๆถ้าหากตัวเองไม่ทำเนี่ยไอ้บรรดาริ้วล้อต่างๆเนี่ยบอกตรงๆนะครับเหมือนมีใจออกห่างไปแล้วนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนะครับฮุนเซนเนี่ยอาจจะหมดอำนาจแต่ถ้าหากฮุนเซนนะครับสามารถปราบแก๊งคอเซ็นเตอร์อาชญากรข้ามชาติที่มีสายสัมพันธ์กับกลุ่มก้อนนักการเมืองไทยเทาหรือนะครับเจ้าหน้าที่รัฐไทยเทาได้เนี่ยอำนาจของฮุนเซนอาจจะสามารถยืนยาวต่อไปได้เพราะอะไรครับเพื่อนๆเพราะคนไทยที่รักชาติเขาจะทำคลิปสนับสนุนครับเพื่อนๆและเมื่อแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยตั้งหลายล้านคนเห็นคลิปเป็นยังไงครับเพื่อนเขาก็จะเชิดชูไงครับว่าฮุนเซนมีความสามารถในการกอบกู้โลกได้และสามารถทลายไอ้กลุ่มก้อนแก๊งคอเซ็นเตอร์อาชญากรข้ามชาติและมิจฉาชีพที่สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเขมรและทั่วโลกได้เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆว่าการที่ฮุนเซนปราบปรามแก๊งคอเซ็นเตอร์เนี่ยมีผลดีกับฮุนเซนมากกว่าคนร้ายนะครับเพื่อนแต่ถ้าปราบปรามไม่ได้หรือแค่ออกมาข่มขู่เฉยๆคุณก็ต้องยอมรับสภาพที่คนไทยจะร่วมกันประณามว่าเป็นไอ้ขี้โม้นะครับเพื่อน <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกไอ้แอดมึนแหมมึงจะมาหลอกใช้ไอ้หุ่นซวยเพื่อนรักกูจะใช้มันอย่างเงี้ยมันจะทำไมวะ <laughs> ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูสิครับว่าสิ่งที่ไอ้เป๋อไอ้ป่องนำเสนอเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาโปน